Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะ ชาวยูทูบเบอร์ มื้อนี้เอาข่าวคราวเกี่ยวกับทางรถไฟลาวจีน มาฝากหมู่เพื่อนกันเนาะ ก็คือเกียมจะรับขบวนรถไฟขบวนทำอิดในประวัติศาสตร์ของลาว จะมาฮอดในนครหลวงเวียงจันทน์ในวันศุกร์วันที่ 15 ตุลานี้เนาะ ที่จะมาถึงนี่เนาะ เพจ Facebook บริษัทรถไฟลาวจีน Lao China Railway Company Limited แจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนลาวทราบทั่วถึงกันว่า ขบวนรถไฟลาวจีน ขบวนล้านช้างจะมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ในวันศุกร์วันที่ 15 ตุลาคมนี้เนาะ พวกเรามานับถอยหลังต้อนรับรถไฟ EMU ขบวนทำอิดประวัติศาสตร์ของ สปป.ลาว ไปพร้อมกันเนาะ วันที่ 14 มาในวันที่ 14 เดือน 10 2021 รถไฟขบวนล้านช้างมาฮอดเมืองหล้า แขวงอุดมไซแล้ว และกำลังจะฮอดสถานีนาหม้อ ขบวนรถไฟ EMU ของพวกเฮาทั้งหมดมี 2 ชั้น 720 ບ່ອນນັ່ง ບ່ອນນັ່งຊັ້ນ 1 ລວມມີ 56 ບ່ອນນັ່ງ ຊັ້ນ 2 มี 662 ບ່ອນນັ່ງ และບ່ອນນັ່ງພິເສດສຳລັບคนพิการอีก 2 ບ່ອນນັ່ง ໜ້ອຍແທ້ເນາະ ສำหรับคนพิการ <laughs> ດ້ານການອອກແບບ ຄະນະຊ່ຽວຊານອອກແບບໄດ້ນຳໃຊ້ສັນຍະລັກຂອງທຸງຊາດລາວເຮົາເປັນແຮງບັນດານໃຈในการออกแบบ ໃສ່ສີເນາະ ສີທຸງຊາດລາວກໍຄືມີຢູ່ 3 สีเนาะ ประกอบมี 3 สี สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีขาว สีแดงหมายถึงเลือดเนื้อของนักรบปฏิวัติลาว สีฟ้าหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสีขาวแม่นหมายถึงความสามัคคีของคนลาวภายใน ภายใต้การนำพาของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว คือดั่งดวงเดือนนะ ทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือข่าวที่จะมอบรับในไวๆนี้เนาะ ลืมบอกไปว่าขบวนน่ะ บอกไปแล้วเนาะ ขบวนรถไฟลาวจีนครั้งนี้เพิ่นให้ชื่อว่าขบวนล้านช้างเนาะ ถึงจะมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ในวันที่ 15 ตุลาที่จะมาถึงนี่เนาะ วันที่ 14 เนี่ยก็มาฮอดนาหม้อแล้วเนาะ ยับเข้ามา ยับเข้ามา นับถอยหลังไปพร้อมๆกันเนาะ โอเค มื้อนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ เอาข่าวสารมาบอกกันเนาะ ถ้าขบวนรถไฟตัวจริงมาฮอดมื้อใดเนาะ ข้าพเจ้าฮู้พิกัดที่ตั้งก็จะไปถ่ายคลิปตัวจริงมาให้หมู่เพื่อนชาว YouTube ได้รับชมกันเนาะ รับชมของจริงนะ แต่ตอนนี้เอารูปภาพไปก่อน แล้วก็ข่าวสารไปก่อนนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ ขอบมกขอบห่อหลายๆ บุยบุย